สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ วันนี้เราจะมาทำการทดลองให้ดูนะครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าน้ำมันดีเซลหรือรถยนต์ที่ใช้ระบบเชื้อเพลิงแบบดีเซลอะครับ เวลาใช้ไปนานๆวิ่งเป็นแสนโลอะรถเริ่มมีอาการเร่งไม่ขึ้นนะครับ รถสตาร์ทติดยาก เครื่องเดินไม่เรียบนะครับ อันนี้คือน้ำมันดีเซลนะครับ เกรดทั่วไปตามท้องตลาดเลยนะครับ คือน้ำมันดีเซล B7 นะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นน้ำมันดีเซล B7 เหมือนกัน ซึ่งเราจะผสมกับน้ำยาล้างหัวฉีดของทาง STP นะครับ โดยที่เราเขย่าน้ำมันให้มันเข้ากันนะครับ ใส่ลงไปในถาดทดลองนะครับ ผลทดลองในครั้งนี้จะดูว่าน้ำมันตัวไหนติดไฟได้เร็วกว่ากัน และตัวไหนเผาไหม้ได้สะอาดกว่ากันนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองดูนะครับ เริ่มจากตัวฝั่งของ STP ก่อน อย่างที่เห็นในวิดีโอคลิปนะครับ จะเห็นได้ว่าน้ำมันดีเซลที่ผสมน้ำยาล้างหัวฉีดของทาง STP มีการเผาไหม้ที่ดีกว่า และก็การทิ้งคราบเขม่านะครับ ไว้ได้น้อยกว่าทางด้านน้ำมันดีเซล ซึ่งตัวคราบเขม่าตรงนี้จะไปติดบริเวณวาล์ว ID และวาล์วไอเสียนะครับ ซึ่งการที่คราบเขม่าดีเซลอะครับไปติดในบริเวณบ่าวาล์ว ID และไอเสีย ถ้าเกิดว่าคราบเขม่าเกิดขึ้นน้อยกว่า ก็เท่ากับว่าเครื่องก็จะสะอาดกว่านั่นเองนะครับในทางกลับกันนะครับ ในตัวคราบเขม่าพวกนี้ก็ยังสามารถไปติดกับตัวบริเวณนมหนูของหัวฉีดรถยนต์ดีเซลได้นะครับ ซึ่งตรงนี้แหละครับ เวลารถเราใช้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเกิดคราบเขม่าสะสม และเกิดการทำให้หัวฉีดอุดตันได้นั่นเองครับสำหรับวิธีการใช้นะครับ ก็ง่ายๆเลยครับ คือเราเติมน้ำมันดีเซลให้เต็มถังนะครับ แล้วก็เอาน้ำยาล้างหัวฉีดของทาง STP นะครับ เทลงไป 1 ขวดนะครับ วิธีใช้ง่ายๆแค่นี้เลยครับ รถยุโรปที่เป็นดีเซลก็สามารถใช้ได้สำหรับใครที่มีเรือก็สามารถเอาตัวน้ำยาล้างหัวฉีดของ STP ครับ เติมลงไปผสมกับน้ำมันที่ใช้ในเรือได้นะครับ 1 ขวดสามารถใช้กับน้ำมันได้ถึง 65 ลิตรนะครับผมก็ง่ายๆแค่นี้ครับ เราก็สามารถช่วยยืดระยะเวลาการซ่อมบำรุงของหัวฉีดดีเซลของเราได้ ช่วยล้างหัวฉีด และก็ทำให้รถเร่งดีประหยัดน้ำมันด้วยครับผม